ไป ไปสิ ลุกทำไม แล้วไป
เออเอาคัดแล้วขวาตรงตาม เหมือนต่อยเป้ากระเสเลยอ่ะน้องใหม่ เออเห็นไหมทุกหมัดเลยเห็นไหม ขาไปพิ้วไปเลือกเอา เลือกเป้าเอาพิ้วไปเลือกไปยับกระแทกด้วย เลือกเอา กระแทกเจาะเชาะ เราสากลแท้เลยเห็นไหมเนี่ยขาเราอ่ะ ต่อยยากต่อยกับสากลแท้ๆเราขาเป็นอ่ะ footwork เราเป็น เลือกเราก็เลือกเป้าเอา พลิกออกข้าง
ไปออกไป
แตะเชือกแล้วพลิกออกใหม่
ลุกเร็วลุก ไป ลุก
เข้าแล้ว overhead เมื่อกี้เข้าขวา โป๊ะ อีก1 นาที เหลืออีก1 นาที
หลับดีๆเดี๋ยวครับใหม่ยืนหลักต่อยมันยืนหลักต่อย ยืนหลักดีๆทำไม เจ็บขาแล้วยืนหลักดีเรา ปึ๊บ ตึงตึง ไปไปไป
ขยับขาเรื่อย
นะครับ
ขยับขาอยู่เรื่อยน้องใหม่
เอาลุก
30 วินาทีเร่ง
นาทีครับ 4 นาทีครับเร็ว ย่อลงไปหน่อยย่อลงไป ย่อลงไปย่อลงไปให้ย่อลงดีกว่ามันนี่นั่นไปลุกมา ลงไป ลุก ไป ยืนหลักไม่ได้ หลักนี้ยืนหลักนี้ยืนหลักนี้ลงมาลุกลุกลุก